กินอาหารได้ปกติเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อะไรก่อนอ้วน
จับไหล่จับไหล่
โอเค
เอออย่างนี้ลูกนะ ตัวเองมันหงานแงนเออแงนไม่งั้นเขาไม่ได้หรอก
อืม
เอาน้ำมาตัวมันยังไม่กินมันอยู่ในปาก
กินลูกอ่ะ กินแล้วเนี่ย
ยัง
เอาลูกกิน
จับขาจับตัว
กิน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 
กินนิดนึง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 ยังไม่กินเลยลูก เก่งมาก
กินยัง
กินแล้วเก่งมากอะไรกันลูกนะเล่นกันลูกนะ มันจะตายแล้วเล่นกับมันหน่อย อ่อนแรงเลยลูกโอ้ย กินยานิดนึงก็จะตาย
ขยับก่อน เดี๋ยวขอก่อน
จับมันขึ้นเขย่าให้มันลง จับเล่นโยนกับมัน
เดี๋ยวขอก่อนลูก
อ่ะจริงจริงจริงเต้นหน่อยเต้นเต้นหน่อยเต้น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 